เป็นเรื่องใน โรงเรียนกันดีกว่าอาจจะไม่เชิงโรงเรียนซะทีเดียวเพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียนออนไลน์กันถูกไหม
ค่ะ
อ่ะถูกต้องแล้วนะการเรียนออนไลน์คุณครูเองก็ต้องเตรียมการสอนให้เข้มข้นขึ้น
ครับ
มีเทคนิควิธีการอะไรก็ต้องงัดออกมาสอนเด็กตอนนี้แหละค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการสอนออนไลน์จะทำให้เห็นภาพมันก็ต้องจัดเต็มจัดหนักจัดดังๆแบบนี้เลยค่ะ
รอบที่หนึ่งฮะในจังหวะชัดชาชาครับรอบนี้มสี่เหมามาเอ้ยยาวไปลูกเอ้ย ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่เคยมาโรงเรียนเรื่องราวอ่านเขียน ทุกคนจำได้กันไหมเพราะโรคโควิดที่กำลังฮิตอยู่ในเมืองไทย ก็เลยต้องสอนออนไลน์ตามสไตล์ครูเปิ้ลณัฐพงศ์
โอ้โห
โอ้โห
ปั๊บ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 
สนุกสุดมัน
เออ นึกว่าอยู่ในผับนะเนี่ย
เจ้าโรค โควิด
อะไรอย่างนั้นเลย
กระจายในเมืองไทยก็เลยต้องมาสอนออนไลน์
เออ เออ
โอ้ยเด็กชายชนะเก่งมากเลยครูร้องรอบเดียวเธอร้องได้แล้วเหรอจ๊ะ
ได้แค่รอบเดียว
เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
เด็กชายชนะ ต้องตั้งใจเรียนนะคุณน่ะ
ครับเรื่องของเรื่องเขามาสอนเรื่องอะไรกันบ้างครับคุณชิสา
ค่ะ
เขาสอนเรื่องวิชาดนตรีเอาแนะนำก่อนนี่คือครูเปิ้ลนะคะหรือว่าคุณครูณัฐพงศ์ค่ะเป็นคุณครูสอนวิชาดนตรีที่โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาจังหวัดกาญจนบุรี
อืม ครับ
โอ้คุณครูสอนหลายอย่างนะสอนหลายอย่างที่ว่าคืออะไรอุปกรณ์เครื่องดนตรี
นี่
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มาแล้ว โอ้โหนี่แซกโซโฟน
อา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เสียงแซกโซโฟนแปลก ๆ นะคะ
เสียงแซกโซโฟนไปแปลกๆ
ค่ะ
เออประมาณว่าอย่างนั้น
เฮ้ย ผมว่านะเราลองฟังกันดูหน่อยไหม
อืม
ดีดีดี
คือเดี๋ยวทีมงานผมขออนุญาตนะคุณเปิดอินเสิร์ตขึ้นมาเลยแล้ว
ค่ะ
ขอเพลงแบบว่าเป็นแบบว่าคลอคลอไปด้วยฟังไปด้วยนี่นี่นี่บางจังหวะนี่เขามา
อา
สวัสดีครับคุณนักเรียนครับสวัสดีครับคุณ
แบบเหมือนเป็นดีเจเปิดเพลงในผับเลยนะ
โอ้โหใช่เลยอะ
นักเรียนครับ
เออแต่ผมจะบอกให้ว่าช่วงของการ
ตอนเราก็สู่เรียนออนไลน์
สอน
by ครูเปิ้ลครับผมนี่ฮะ
ที่เอาดนตรีไทยขึ้นมาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เอาดนตรีไทยขึ้นมาน่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้จัด
อืม
มันเป็นช่วงจังหวะที่ร้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
โปรโมชั่นพิเศษกันเลย
อ้าว เห
หน่อยไง
โอ้ย
รอ
เออแล้ว
ฟังให้ดี
ลีลาดี
เขาร้องได้ดีมาก
อืม
เออ
มีไหมมีไหม
มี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 
เข้ามาเรียนหนึ่งคนชวนเพื่อน
เอออา
เออ
มาเรียนหนึ่งคนเข้ามาเรียนหนึ่งคนชวนเพื่อนมาเรียน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามีภาพให้ชม
ใช่
เออ
หนึ่งคน
ค่ะ
ลีลาไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ยเรียกว่า
รับฟรีไปห้า รอบที่หนึ่งฮะในจังหวะชัดชาครับ
มีคลิปมากมายหลากหลายคือเนี่ย
เออ
รอบนี้
TikTok ครูอะ
มสี่
ค่ะ
ครูเปิ้ลเนี่ยนะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครูมีลีลาการสอนมีคลิปสนุกเยอะแยะมากมายจริงๆเป็นคลิปแจ้งเกิดแล้วกัน
เหมามาเอ้ ยยาวไปลูกเอ้ย
เออ
นะ
อ่ะลองฟังสักนิด
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่เคยมาโรงเรียนเรื่องราวอ่านเขียน ทุกคนจำได้กัน
กันไห
เพราะโรคโควิดที่กำลังฮิต
ฮิต
อยู่ในเมืองไท
ในเมืองไทย
ย
นี่เห็นไหมลีลา
ก็เลยต้องสอนออนไลน์
จะจะ
ตาม
เออ
จะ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 
สไตล์ครูเปิ้ลนัทพงศ์
เออ โอ้โหเนี่ย คือเรียนไปเต้นไปอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือตอนนี้มันสนุกมากๆเลยจนลืมไปว่านี่คือวิชาเรียน
ใช่
อ้าว
ถูกไหม
โอ้
นี่คือเรียนอยู่เหรอ
คุณ เรียนอยู่
<chuckles>
เครื่องดนตรีคือมาหมดเลยนึกว่าอยู่
ค่ะ
เออ
ในผับมีอะไรนะแซกโซโฟน
ค่ะ
แล้วมีอะไรนะอันนี้
เออทำทำทำเป็ด
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เขาทำไก่ไม่ใช่เหรอ
ทำเป็ด โอ้ทำไก่ไม่มีปะโถมีแต่ทำเป็ด
อ้าวเหรอทำเป็ด
โอ
เออ
เหรอ้
โอ้โหลีลา
ปัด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 
ทำทำเป็ดเขาไม่ทำงี้เหรอ
มันมันสับเป็ด <chuckles>
อ๋อ
อะยังไงก็ตามนะคะชื่นชม
เออ
ค่ะ
คุณครูไม่ใช่แค่ครูเปิ้ลด้วยนะ
ครับ
อืม
ครูท่านอื่นๆที่มีลีลาการสอนที่เรียกว่าต้องดึงดูดความสนใจเด็กๆเด็กๆเองก็ตามเข้าใจเหมือนกันว่าเรียนที่
อืม จริง
ค่ะ
บ้านมันอาจจะสมาธิไม่ค่อยดีแต่ก็สู้ๆกันแล้วกัน
แต่ถ้าครูสอนแบบนี้ดิฉันสมาธิดีมากเลย
เออก็นั่งฟังเพลินๆไง
ใช่ดิฉันก็จะเปิดแล้วไปค่ะครู
เออ
มีความสุข
ไปค่ะตลอด
วิชาดนตรีจบไป
จบ